สวัสดีจ้าพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องจ้า พี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดนะคะ คนไหนสนใจรายการไหนภาพไปชัดภาพเบอร์นะจ๊ะหรือว่าแม่ค้าไปไวพี่ตามไม่ทันพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะ 0840659180 จ้ะพี่จ๋ารายการแรกได้เป็นพระบูชา พระบูชานี้เขาเรียกว่าฤาษีหน้างัวจ้ะพี่นะคะ เป็นพระบูชาฤาษีหน้างัว ถ้าหนูพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยคุณลูกค้านะ ตามสภาพนะจ๊ะ เพราะว่าส่วนตัวแม่ค้าก็เหมามาได้สภาพนี้จ้ะ พี่จ๋าพี่ดูความเก่านะ พี่ดูความเก่านะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้คือภาพใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่ รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะพี่นะ ปลายทาง 50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะนะคะ ชัดไหมจ้า ถ้าไม่ชัดยังไง add ไลน์นะจ๊ะ 0840659180 จ้ะ 1,500 บาทจ้ะฤาษีหน้างัวจ้ะ โอเคจ้ะพี่ ตะกรุด ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ ไอ้พ่อกวยมั้ง ศิวลีอะปกโพอะพี่ศิวลีปกโพนะ นะจ๊ะเป็นของพ่อกวยนะ มีเสียงกิ่ง พี่ดอกนี้700 บาทจ้ะ ดอกนี้700 บาท แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะแม่ค้าไม่ทราบเนื้อ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นสร้อยนี่สวยงามมาก อันนี้ก็ไม่ทราบเนื้อพี่เส้นนี้ 1,200 บาทพี่ เส้นนี้ 1,200 บาทนะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะ หนูไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรพี่นะคะ ได้มาแบบนี้ตรงนี้มีห่วงหนึ่งอันจ้ะนะคะ เก่าพี่สวยเก่าจริงสวยจริงพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อพี่นะ ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาพี่นะคะ 1,200 บาทพี่ไปทาง50 บาท ตะกรุด พร้อมปิดตาปูเอี่ยม มีหมาก มีเศษผ้าจีวรพี่700 บาทเช่นกันจ้ะ รายการนี้ก็700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่ สวยงามมากส่วนรายการนี้ หลวงพ่อกวยพี่พร้อมแหวน700 บาทจ้ะ มีรูปหล่อแล้วก็มีแหวนนะมี3ห่วงพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขพี่พร้อมเหรียญปู่สุขนะ700 บาทพี่นะคะ เป็นเหรียญปู่สุขวัดปากคลองแล้วก็พร้อมตะกรุดนะพี่นะพร้อมตะกรุดจ้ะเก่ามากสวยงามมากนะรายการนี้จ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งจ้ะ ปรับกล้องแป๊บหนึ่ง ส่วนรายการนี้พี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อเงินพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะ ดอกนี้700 บาทพี่นะคะ เชือกถักหัวท้ายนะพี่นะแล้วก็จะมีรอยจานหลวงพ่อพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจากส่วนรายการนี้พี่ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะพี่นะอันนี้แม่ค้าไม่มั่นใจเนื้อไม่ทราบเนื้อพี่ 1,000 บาทจ้ะรายการนี้ 1,000 บาทนะแม่ค้าไม่ทราบเนื้อไม่มั่นใจพี่ไม่รู้ว่าเป็นเขี้ยวหรืองอกันแน่นะให้วัดใจพี่ให้วัดใจ 1,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ อันนี้คอค่ะพี่อันนี้ขอนะอันนี้ขอ 1,200 บาทจ้ะ รายการนี้ 1,200 บาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ มาเป็นเหรียญพี่หลวงปู่ทิมเจริญพรนะ ถุงซิปเก่าๆเนี่ยจ้ะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ หลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะพี่นะหลวงปู่ทิมเจริญพรบนพี่นะคะ สวยงามมากชัดไหมจ๊ะ500 บาทพี่พร้อมกล่องนะไอพร้อมถุงซิปเก่าๆส่วนรายการนี้พี่ขออนุญาตนะ ขอคันไกลให้แม่หน่อยจ้ะลูกจ๋า อันนี้จะเป็นสมเด็จพี่ สมเด็จนะ แป๊บหนึ่งพี่หนูแกะก่อน อยู่ในถุงเก่าๆ นี่ สวยงามมากจ้ะพี่นะด้านหลังมีตาปั๊มนะจ๊ะด้านหลังมีตาปั๊มพี่500 บาทจ้ะ องค์นี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะปลายทาง50 บาทนะพี่ เก่าสวยจ้ะพี่นะคะ500 บาทพี่พร้อมถุง เก่าๆจ้ะ ตะกรุดไม่ทราบที่พี่มีรอยจาน600 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่านะมีรอยจานนะ600 บาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นของปู่โต๊ะนะ วัดประดูฉิมพีพี่600 บาทจ้ะ นะคะ600 บาทส่วนรายการนี้พี่มาจ้ะ พระร่วงจ้ะพี่พระร่วงนะพระร่วงพี่องค์นี้สวยงามมากพี่ดูความเก่านะพี่ดูความเก่าองค์นี้700 บาทพี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์อะไรนะหนูไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรพี่700 บาทจ้ะสมเด็จองค์ที่1พี่วัดเกตนะ องค์ที่หนึ่งเก่าสวยพี่500 บาทจ้ะ องค์ที่สองพี่สวยไม่แพ้องค์ที่หนึ่ง500 บาทเช่นกันพี่นะคะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าเหรียญ หลวงพ่อจง นะคะเก่า สวย500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อทวด เป็นเหรียญพ่อทวดนะคะพี่ องค์นี้ก็500 บาทจ้ะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่ฉลุนะเป็นพิมพ์ฉลุพี่จ๋า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้าอันนี้เหรียญโบราณพี่เป็นทรงพระพุทธยืนนะ500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญโบราณทรงพระพุทธยืน500 บาทจ้ะพี่จ๋าพระปุหนัง ปุหนังนี่500 บาทพอจ้ะ ปุหนังนี่ขอไว้ที่500 บาทนะปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้พี่จ๋าปุเอี่ยม ปุเอี่ยมจ้ะสวยงามมากนะคะ หลังยันเป็นสี่เหลี่ยมนะ500 บาทจ้ะพี่รายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดไหมคะไปไวพี่ตามไม่ทันพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์เลยนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ0840659180เจ้าสัวปูบุญพี่ องค์นี้สวยงามมาก องค์นี้สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เหรียญกลมพ่อกวยพี่ข้างๆองค์ท่านมีรอยจานนะคะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้หลวงพ่อเดิมพี่ห่วงเชื่อม นะคะวัดหนองโพ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้งบน้ำอ้อยนะคะ จับขอบนะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้ รักข้างหลังไม่ใช่เป็นปิดตาพี่ ไม่ทราบที่นะไม่ทราบที่ไม่ทราบเนื้อพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าๆพี่500 บาทสวยงามมากนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นปิดตาที่ใดนะพี่นะ ไม่ทราบว่าเป็นปิดตาที่ใดพี่500 บาทจ้ะ จิ้งจกพี่2 ตัว 2 หางพี่500 บาทจ้ะ2 ตัว 2 หางพี่จ๋า500 บาทจ้ะอาหลวงพ่อทวดเนี่ยสีทอง เก่าสวย500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพระกิ่ง เขย่าไม่มีกิ่ง องค์นี้ก็500 บาทนะ ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ พระผงสุพรรณพี่หรือนางพญาไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจพี่จ๋า500 บาทจ้ะ สนใจรายการไหนติดต่อหรือโทรมาได้แอดไลน์พี่เบอร์โทรใต้คลิป 0840659180 องค์นี้500 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เต่าไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทรูปหล่อพ่อทบวัดชนแดนพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะสวยงามมากพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะพี่นะน่าจะออกทางฝรั่งหน่อยนะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังจ้ะ ใต้ฐานจะเป็นก้นระฆังนะพี่นะนะคะ สวยงามมากนะคะพี่ สวยงามมากนะพี่นะหลวงพ่อพรหมก้นระฆังเนี่ยองค์นี้500 บาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ไม่ทราบที่ เป็นพระปิดตาเก่านะไม่ทราบหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกพี่500 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าจากคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอตามไม่ทันพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะ 084-065-9180 ค่ะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีจ้า